สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนตุลาคมปี 2566 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไรที่เราจะไขว่คว้าความสุขความสำเร็จเป็นของเรา จงคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ผลบุญบารมีจะนำทางให้เราสุขสำเร็จอยู่เสมอ แต่คนเราอาจจะได้ต่างกันต่างเวลา เพราะฉะนั้นจงมีความเชื่อมั่น จงมีความอดทน จงมีความพยายามก้าวไปข้างหน้าเพื่อพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมค่ะ เหนื่อยกับอุปสรรค เหนื่อยกับปัญหาที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ให้ต้องทำให้ต้องเครียดต้องวิตกกังวลใจ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ มีเกณฑ์ได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินที่คุณรอคอยจะเข้ามาในกระเป๋าของคุณค่ะ จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า บางครั้งรู้สึกสิ่งที่ทำไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นดั่งเป้าหมายที่หวังหรือต้องการค่ะ แต่ยังไงก็ตาม ด้วยความอดทน ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความพยายามของคุณ คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วในท้ายที่สุดงานของคุณสิ่งที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ หรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งที่ไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็น การตาย สิ่งที่ไม่ดีให้ระมัดระวังค่ะ อาจจะเป็นทุกขลาภก็เป็นไปได้ค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ นำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจมาให้ จะได้เกี่ยวข้องกับคนมียศถาบรรดาศักดิ์ คนมีอำนาจค่ะ การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นได้มาเยอะแต่ก็จ่ายเยอะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินทองด้วยค่ะ ช่วงนี้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ ทำอะไรไว้ก็คือไม่เป็นดั่งเป้าหมายที่หวังหรือต้องการในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ เกี่ยวข้องกับคนโสดอาจมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง บุญบารมีที่สร้างที่สะสมไว้ จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา จะได้พบปะสังสรรค์กับคนที่อยู่ทางไกล คนที่คุณรอคอยอยู่คุณจะได้พบเจอในเดือนนี้ค่ะ ยังคงเหนื่อย ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาให้ต้องแก้ไขต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขจัดการมันไปได้ค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ จะมีเกณฑ์ความผิดหวังเกิดขึ้นค่ะ แต่ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ด้วยพลังบารมีที่อยู่ในตัวของคุณเอง จะมีชัยชนะเหนือศัตรู แม้จะเหนื่อย แต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยที่ผ่านมาค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมปี 2566 เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น รอดูอย่าเพิ่งใจร้อนรีบร้อนนะคะ ส่วนคนที่มีความรักนั้นยังคงเป็นไปโดยปกติ พ่อแง่แม่งอนบ้าง แต่ก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหามากเท่าไหร่ค่ะ แม้จะผิดหวังแต่ก็ยังก้าวผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตคู่ไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น แม้จะมีโชคลาภแม้จะมีเงินจากแหล่งเงินจากธนาคาร แต่รายจ่ายก็ยังคงรออยู่ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ เกณฑ์การงานบริวารไม่เป็นดั่งใจไม่ได้ดังเป้าหมาย แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ในท้ายที่สุดจะประสบความสำเร็จ แม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะ การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุ สิ่งไม่ดีอาจจะเป็นทุกขลาภสุขภาพนั้นอาจจะมีเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ